สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เยลก็มี item ใหม่มาแชร์อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ palette นี้เลยเป็นเซต palette ของแบรนด์ Dasique นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีนั่นเองนะ แล้วก็คือน้องมาด้วยกันเป็นแบบ สอง ตัวนี้นะคะ จะมี palette ตานะคะ แล้วก็เป็นลิปนะคะที่มาในเซตเดียวกันเยลเลือกเป็นสี ศูนย์หนึ่ง Warm Basic มานะคะ แล้วก็ซื้อมาจากร้าน IG นะคะ ที่แบบพร้อมส่งเลยในไทย แล้วเดี๋ยวเยลจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะเผื่อใครสนใจก็ไปสั่งตามกันได้เลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ที่เยลสั่งอ่ะมันก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วลองเช็คดูนะคะว่ายังมีอยู่ไหมนะ อันนี้เยลคิดว่ามันเป็นเซตที่แบบว่าเปิดตัว palette ตาตัวนี้นะคะ ซึ่งน้องเขามีชื่อว่า Color Atelier นะคะแล้วมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ ก็จะมีแบบ warm tone แล้วก็ cool tone ซึ่ง cool tone ก็จะออกเป็นทางแบบว่าชมพูชมพู ถ้าใครแบบชอบไปทางโทนนั้นลองไปดูกันได้นะคะ ส่วนลิปว่ายังไม่แน่ใจว่าแต่ละเซตอะเขาแบบเป็นสีเดียวกันไหม แต่คิดเอาเองนะว่าเขาน่าจะคิดมาให้แล้วว่าแบบสีตาสีนี้เหมาะกับแบบลิปสีนี้อะไรอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ายัง create ลุคนี้ออกมายังไง ใช้สีไหนบ้างใน palette นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทำตามได้แน่นอนค่ะ จริงๆ palette ของ Dasique เยลก็คือใช้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็แบบชอบมากเพราะรู้สึกว่านางคุณภาพดีนะแล้วทั้งแบบสีด้านสี glitter คือดีหมดเลยนะคะ ก็เลยชอบเนาะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ โอเคอยู่ งั้นเดี๋ยวเยลจะมาลงสี base เป็นพื้นนะคะ เพื่อช่วยเกลี่ยให้สีตามันเท่ากันก่อนเนาะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นสีแรกเลยนะคะ อุ๊ยสีแบบติดดีมาก ติดแปรงดีมากเลยนะคะ ป้ายมานิดเดียว เราวิงเขาก็คือเห็นชัดนะคะ เดี๋ยวก็จะปาดไปแบบทั่วทั้งเปลือกตาเลยนะคะ ต่อไปจะใช้เป็นสีนี้นะคะ เพื่อจะสร้างเงาให้กับตาเรานะคะ ก็จะลงไปชิดโคนขนตานะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาถึงช่วงกระบอกตาเนาะ แล้วก็วิงให้มันยาวออกไปนิดนึงนะคะ เป็นการสร้างแบบเงาให้ตานะคะ ให้มันยาวออกไป แล้วก็ทำที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ เป็นการแบบสร้างเงาให้ลูกตานิดนึง ให้มันมีมิติเนาะ ต่อเส้นออกไปเลยนะคะ ลงมาได้เยอะๆเลยนะ แล้วก็ใช้แปรงเล็กนะคะ ลงสีนี้นะคะ เราจะมาลงตรงบริเวณช่วงหางตานะคะ ให้แบบช่วงหางตาดูลึกขึ้นอีกนิดนึงนะ แล้วก็ยาวออกไปนะคะ ลงมาตรงแค่บริเวณตาดำนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะ แล้วเราก็เบลนออกนะคะ ใช้วิธีแบบมองตรงได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าเราควรจะเบลนออกไปประมาณไหนเนาะ ส่วนตรงที่เราเว้นออกไปเดี๋ยวเราค่อยเอาสีด้านนะคะ มาเกลี่ยทับอีกทีหนึ่งให้มันแบบดูสะอาดขึ้นได้นะคะ ตอนหลัง ตอนนี้แบบไม่เป็นไรเนาะทำไปก่อน โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วเยจะใช้แปรงเล็กๆเลยนะคะ มาเขียนเป็น liner เราจะใช้สีนี้นะ วิธีการนะคะ เราก็คือจะมองตรงเนาะ เวลาเรามองกระจกนะคะ ก็จะมองตรงไปที่กระจกได้เลย แล้วก็วัดนะคะว่าเราแบบอยากวิงหางสูงไหม หรือว่าอยากเป็นยาวออกไป วันนี้เราจะเขียนเป็นแบบยาวออกไปมากกว่านะคะ ลงช่วงหางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบเบนเข้ามา แล้วก็วิธีการที่จะให้สีมันติดดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นแบบเอ่อทิชชู่เปียกนะ ปาดไปที่ตัวแปรงนิดนึงนะคะ ตรงหัว เพื่อให้แปรงมันมีความแบบเปียกๆเนาะ มันก็จะติดสีได้ดีขึ้น แล้วก็สีมันก็จะชัดขึ้นนะคะ เวลาแบบเราเขียน liner อะไรเงี้ย ถ้าอยากให้มันคมอ่ะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลย ก็ตรงบริเวณหัวตานะคะ แล้วโยก็จะเขียนตรงขอบตาล่างด้วยนะคะ เราจะเริ่มจากตรงแบบกึ่งกลางลูกตานะคะ ค่อยๆปาดออกไปนะ ให้มันขนานกับเส้น liner ข้างบนนะคะ จริงข้างนี้เราจะพยายามเขียนให้มันแบบ เชิดขึ้นกว่าข้างเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าตาข้างนี้ยังตกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ แก้นิดนึง ถ้าเส้นมันแบบว่า ไม่คมหรือว่ารู้สึกว่าแบบ มันใหญ่ไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราใช้คอนซีลเลอร์มาปาดแก้ตอนหลังได้นะคะ จริงๆ เออ เนื้ออายแชโดว์อ่ะ ยังรู้สึกว่า สีเขาก็มีความชัดอยู่นะ ละมุนแล้วก็ไม่ค่อย fall out นะคะ แทบจะไม่ fall out เลย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะเริ่มจากแบบ ตรงกลางลูกตาดำนะคะ แล้วก็ วาดออกไปให้เส้นมันขนานกันกับ liner ข้างบนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราจะได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะใช้แปรงคอนซีลเลอร์นะคะ เพื่อที่จะมาแบบตัดเส้นให้มันแบบดูคมขึ้นนะ ตรงท้อง liner อย่างนี้นะคะ ปาด นิดนึง การวาดตาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบมีพื้นที่ตามากขึ้นนะคะ เพราะตรงนี้เราจะมีช่องว่างใช่ไหม มันก็จะรู้สึกว่าตาเราอะไม่แคบนะคะ มันจะเป็นการเปิดแบบ ให้ตามันดูกว้างขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะยังไม่จบเดี๋ยวก็จะใช้เป็นเราต้องทำการเปลี่ยนแปลงก่อน สีนี้นะ นางจะมีความแบบสีเข้มที่มี shimmer ใดๆอย่างนี้นิดนึง ก็จะเอามาลงบริเวณแบบหัวตา หัวตาหน่อย ฟุ้งๆ ให้ช่วงหัวตาเรามันแบบดูมีความลึกเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็หางตานิดนึงนะคะ แต่สีนี้เอาจริงๆว่ามันมันไม่ค่อยเห็น shimmer เท่าไหร่นะพอมาทา เวลาที่เรามองตรงนะคะ ก็จะแบบ ให้สีมันเห็นขึ้นมาถึงตรง ชั้นพับตานะคะ จะทำให้แบบตาเราดูมีมิติดูลึกขึ้นแล้วก็ดูโตขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องห่างตานิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอลงสีเดิมนะคะ ก็คือสีนี้เพิ่มนะ เพื่อให้สีมันแบบชัดขึ้นนะคะ ก็ลงบริเวณ กระบอกตานะคะ กลางตาจนไปถึงแบบกระบอกตานะคะ ข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างอยู่ก็จะแบบ ให้มันยาวออกมาแบบนี้เลย ให้มันชัดๆไปเลยนะคะ ตามเส้น liner ที่เราลงไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบ dolly eye กันนะคะ แล้วเราก็จะมาสร้าง dolly eye กันนะคะ จะใช้แบบทิชชู่เปียกเหมือนเดิมนะคะ ปาดไปตรงแบบว่า แปรงนิดนึง ให้มันจิกสีขึ้นมาได้เยอะๆ เราจะใช้เป็นสีสว่างสีแรกที่เราใช้กันนะ สีนี้ แล้วก็ลงบริเวณ ตรงนี้นะคะ ใต้ liner ที่เราแบบ ลงไว้ ถ้าใครแบบว่า ไม่มีแบบสมมติอ่ะเรายิ้มก็ได้นะแบบ อย่างเวลาเรายิ้มมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหม ถ้าใครไม่มีเลยจริงๆอ่ะก็ใต้เส้นขนตาตรงนี้นะคะ สมมติถ้าเราเขียน liner แบบนี้ไว้ใช่ไหมแล้วก็ลงตรงข้างใต้ตรงนี้ ความยาวก็คือแล้วแต่เลยว่าอยากได้ยาวแค่ไหน สมมติถ้าแบบเราอยากได้แบบ ตะโกนมากๆอย่างเงี้ยก็คือยาวไปเลยถึงหางตาอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราแบบอยากให้เป็นธรรมชาติก็อาจจะประมาณแค่นี้ จบที่แบบหางตาดำอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเราลองลงดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะเริ่มจากตรงแบบหัวตานะคะ ดูสิว่าแบบสีมันตะโกนมากไหม อ่ะมาแล้วมาแล้ว ถ้าอยากตะโกนมากก็คือใช้สีสว่างมากๆนะคะ มันก็จะตะโกน ประมาณนี้ อันนี้ก็จะแบบ feel ธรรมชาติหน่อย ไม่แบบไม่เวอร์มากอะไรเงี้ยเนาะ จะมี trick นิดนึง สมมติถ้าแบบ ใครถ้าอยากให้มันดูแบบตาโตกลมๆอ่ะ เวลาเราเขียน liner นะคะ เส้นนี้เห็นไหม เส้นที่เราเขียน liner อ่ะ มันสามารถแบบโค้งลงมาได้นิดนึง โค้งยาวลงมาแล้วก็แบบค่อยออกไปอย่างนี้ คือยิ่งความกว้างมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งแบบทำให้ตาเราโตมากเท่านั้น แต่ว่า ถามว่า ถ้ามองใกล้ๆมันอาจจะไม่ได้ดูธรรมชาติมากนะ แต่ว่าในกล้องอ่ะมันก็คือจะสวย ก็เลือกเอาว่าแบบอยากสวยในกล้องหรือว่าอยากสวยธรรมชาติอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้มันแบบตะโกนกว่านี้ก็คือเราจะใส่แบบว่า glitter ลงไปนิดนึง เดี๋ยวขอเลือกสีก่อนว่าจะเอาตัวไหนนะคะ glitter ใน palette นี้นะคะ จริงๆเขาก็มีมาให้เป็นแบบ รู้สึกว่าจะมีสามสีนะคะ ที่เป็น glitter จริงๆ นอกนั้นก็จะเป็น feel แบบว่าผสม shimmer อะไรอย่างงี้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะเลือกเป็น เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเลือกเป็นสีนี้ดีกว่า สีตรงกลางอันนี้นะคะ ถูกไหมนะ อุ้ย จะบอกว่าอย่าจิ้มแรงมากนะ เพราะว่าเมื่อกี้จิ้มแรงก็คือ ไปแล้ว น้อง ลงตรงบริเวณหัวตานะ ชอบลงตรงหัวตา ตรงนี้ คือเยาว่าที่เยาชอบ Dasique อะค่ะ เพราะว่านางทำแบบ glitter ได้ดีมาก คือแบบอันเนี้ยคือถึงทำถึง แต้มบริเวณตรงกลางนิดนึง ให้มันแบบป๊อปขึ้นมาอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเยลจะไม่ค่อยชอบลง glitter บริเวณเปลือกตาตัวเองอะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ คือชั้นตาเยลมัน มันเป็นหลายชั้นนะเนาะ แล้วมันมีความเห็นร่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปลองแบบว่าดัดขนตา ปัดขนตา แล้วก็เดี๋ยวมาดูแบบ total look อีกทีว่าเราจะเติมดีไหมนะคะ โอเคค่ะ แล้วเยลก็ไปดัดขนตา แล้วก็เขียน inliner มาเพิ่มนะคะ และนี่ก็คือตาที่เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ ออกมาเป็นประมาณนี้เลยจะมีความแบบตายาวๆ แล้วก็ดูเกาๆนะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราได้มาในเซตนี้นะคะ ก็คือ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นลิปนะคะ ที่เขามาในแพ็กเกจเดียวกันแบบน่ารักมากๆ ชื่อรุ่นว่า Souffle Color Pot นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Peach Prima นะคะ งั้นเรามาลองกันเลยดีกว่า แล้วก็มาดูกันนะคะว่า Total Look มันจะเป็นยังไงกันเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้ลิปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา contour บริเวณปากด้วย palette เมื่อกี้ก่อนนะคะ เราก็จะเลือกใช้แปรงแบบว่าฟูๆหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ก็จะลงบริเวณตรง กลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ปากเราแบบ จือขึ้น แล้วขอข้างๆตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเยลเป็นคนแบบเนื้อปากด้านข้างไม่ค่อยมีนะคะ ก็พยายามลงแบบเบาๆมือก่อนนะ โอเค พอปากเราได้เชฟที่แบบเราต้องการแล้วก็ จะมาลงลิปกันเลยดีกว่า แปรงนี้ละกัน ควักน้องมาเยอะเกิน บุ่มไปเลย โอเค ค่อยๆเนาะ ค่อยๆ ลงเยลจะลงแบบตรงกลางปากก่อนแล้วกันนะคะ แต่บอกว่าตอนนี้คือปากแห้งมาก อ๋อ น้องเขาแบบเป็นเนื้อ matte นิดนึงนะคะ มีความแบบ smooth smooth อะซึ่งตอนแรกยังเข้าใจว่ามันเป็นแบบเหมือนลิปแบบลิปฉ่ำ lip glow อะไรเงี้ย ไม่ใช่ เนื้อมีความ smooth มากเลยอะเหมือนแบบช่วยเบลอปากให้แบบว่า ปากดูแบบ velvet นะคะ ยว่ามันเป็นเนื้อ feel เหมือนแบบ velvet แต่ว่าตอนนี้ปากเราแห้งมาก จริงๆ คือตัวผลิตภัณฑ์เขาไม่ได้แบบว่าไม่ดีนะคะ ปากเราแห้งมากจริง แล้วโยก็แบบว่าลืมเตรียมปากไว้ก่อนนะ น่ารักเลยอ่ะ มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ มันมีความเหมือนแบบชมพูตุ่นๆ แต่แบบไปทางเกาหลีอะค่ะ ทาง่ายแล้วก็ดูแบบดูผู้ดีดูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มมิติปากให้เรามากขึ้นเนาะก็เราจะใช้เป็นแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเลือกสีเป็นสีที่มีความแบบมี shimmer นิดนึงนะแล้วก็เป็นสีอ่อนเป็นสีนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลงบริเวณแบบระหว่าง contour ที่เราทำเอาไว้นะคะ ตรงบนปากนี้นะคะ ดูมีมิติมากขึ้นสุดๆ แล้วก็ใช้แปรงลิปอันเดิมนะคะ เกลี่ยนิดนึง โอเคค่ะ และนี่ก็คือลุคทั้งหมดนะคะ ที่เสร็จออกมาแล้วของเครื่องสำอาง Dasique นะคะ มีทั้งตาแล้วก็ปากในเซตเดียวกันเนาะ เอาจริงๆเยลแบบชอบเครื่องสำอาง Dasique อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณภาพดีแล้วก็ใน palette เขาอะก็คือจะมีทั้ง glitter shimmer แล้วก็เนื้อ matte อะไรเงี้ย สีดีแล้วก็สีมีความแบบไม่ได้ใกล้เคียงกันมากเหมือนบาง palette นะคะ ที่แบบเคยซื้อมาอะไรเงี้ย ส่วนลิปนะคะก็คือสีน่ารักมากๆเยลชอบมากเลยนะ คือเหมือนคิดมาแล้วว่าแบบเซตนี้เป็นสีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้ากันได้ดีทั้งแบบสีตาแล้วก็สีลิปนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วยังไงเราไว้เจอกันใหม่นะคะ